มโนบุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ สวัสดีครับ เรื่องเล่าลี้ลับปาฏิหาริย์คราวนี้จะพาท่านผู้ฟังไปติดตามวิถีแห่งธุดงค์ของพระอาจารย์สุบรรณสิริธโร แห่งวัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น มาติดตามไปพร้อมกันเลยครับ พรรษาที่หนึ่งก็คือพ.ศ. 2528 ตอนแรกที่บวชนั้นพระอาจารย์สุบรรณสิริธโรคิดว่าจะบวชเพียงแค่7 วันเท่านั้น เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา แต่แล้วด้วยบุญบารมีที่เคยสั่งสมในอดีตชาติ เป็นเหตุทำให้ไม่ได้สึกจากเพศบรรพชิต ครั้นเมื่อบวชแล้วได้ไปจำวัดที่วัดป่าบ้านสำโรง บ้านสำโรงนี่อยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น โดยมีหลวงปู่แล ที่เป็นพ่อใหญ่ก็คือพ่อตา เป็นผู้ดูแล ตอนแรกตั้งใจจะบวช7 วัน พอถึงวันที่7ตอนนั้นประมาณ2 ทุ่ม หลวงปู่ท่านก็มาถามเกี่ยวกับสุขภาพของพระอาจารย์สุบรรณ เพราะว่าท่านเป็นโรคกระเพาะมาตั้งแต่เป็นฆราวาส และบอกให้ลองนั่งสมาธิ โดยดูลมหายใจเข้าออก กำหนดพุทโธ และหลวงปู่ก็กำชับไว้ว่า ถ้ามันปวดขาอย่าออกจากสมาธินะ เดี๋ยวมันจะเป็นบ้า พระอาจารย์สุบรรณก็นึกในใจว่า น่าจะลองนั่งดูนะเผื่อจะหายจากโรคกระเพาะ ก็เลยลองนั่งสมาธิกำหนดพุทโธ ระหว่างนั่งไปได้พักใหญ่ก็มีอาการปวดตามขาขึ้นมาเรื่อยๆ ปวดจนขาสั่นปวดจนทนไม่ไหว คิดว่าจะลุกออกจากสมาธิ แต่ด้วยความที่กลัวหลวงปู่สั่งไว้ว่าถ้ามันปวดอย่าออกจากสมาธิ เดี๋ยวมันจะเป็นบ้า ด้วยความกลัวจะเป็นบ้า เลยไม่ได้กล้าลุกออก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยเอาคำภาวนาพุทโธสู้กับความเจ็บปวด เอาพุทโธอย่างเดียว แต่ความทุกข์จากความเจ็บปวดในร่างกายนั้นน่ะมันรุนแรงมากจนจิตไม่มีที่จะอยู่ ทุกๆอณูในร่างกายมันทุกข์จนร้อนระอุอยู่ภายใน มีอาการจุกแน่นถึงหน้าอก พระอาจารย์สุบรรณท่านเล่าว่า มันร้อนเสียจนจิตมันวิ่งหาที่อยู่เหมือนกับลิงที่วิ่งอยู่บนถ่านไฟแดงๆ กระเสือกกระสนดิ้นรน ขณะที่กายกำลังมีความทุกข์อย่างแสนสาหัสนั้น ก็ปรากฏว่าจิตมาอยู่กับพุทโธแนบกันสนิทลอยเด่นอยู่ ต่างหากเหนือร่างกายเกิดนิมิตเป็น ควันเกิดขึ้นทุกรูขุมขนทั่วร่างกาย ในขณะที่เกิดนิมิตนั้นจิตไม่ได้แสดงอาการสะดุ้งกลัวสักนิด ในนิมิตนั้นควันที่ออกจากร่างกายก็เกิดขึ้นอย่างหนาแน่น สักพักก็เกิดเป็นไฟลุกไหม้ท่วมร่างกาย โดยที่จิตผู้รู้อยู่สูงกว่านั้น หันมามองร่างกายที่กำลังไหม้อยู่นั้น จนกระทั่งร่างกายเหลืออยู่แต่โครงกระดูก เห็นหัวกะโหลกและกระดูกส่วนต่างๆของร่างกาย มีลักษณะเป็นถ่านแดง จากนั้น กระดูกส่วนต่างๆก็ค่อยๆร่วงลงมากองที่พื้น กองกระดูกค่อยๆจางหายจางหายจนไม่เหลืออะไร โล่งว่างโดยที่ขณะจิตนิมิตนั้น จิตผู้รู้สว่างไสว ลอยเด่นอยู่ไม่มีความรู้สึกนึกคิด มีแต่รู้อย่างเดียว จากนั้น ก็อยู่ในฌานสมาธิ มารู้สึกตัวอีกครั้งตอนใกล้สว่าง หลังจากเกิดจิตรวมครั้งนั้นทำให้พระอาจารย์สุบรรณมีความรู้สึกว่า จิตมีความปิติอยู่ถึง7 วันเต็ม ทำให้ความคิดที่จะสึกจากเพศบรรพชิตนั้นล้มเลิกไปเลย เนื่องจากมีความมั่นใจว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นั้น น่าจะเป็นความจริง และพระพุทธเจ้าน่าจะมีจริง ในพรรษานั้นพระอาจารย์สุบรรณก็เลยพยายามนั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบดังที่เคยเป็น แต่ไม่เคยสงบลงเช่นครั้งนั้นอีกเลย หลังจากออกพรรษาได้เดินทางไปวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย ไปเผาศพหลวงปู่คำดีประภาโส หลังจากนั้นก็เลยไปธุดงค์ทางภาคเหนือ และปีนั้น หลวงปู่แหวนมรณภาพพอดีก็ได้ไปกราบศพท่าน จากนั้นก็กลับคืนมายังวัดป่าบ้านสำโรงพร้อมหลวงปู่ แต่ในใจลึกๆของพระอาจารย์สุบรรณยังคำนึงถึงการเดินธุดงค์ เพราะต้องการทำให้จิตสงบ ดังที่เคยสัมผัสมาแล้ว พรรษาที่2 พ.ศ. 2529 จิตที่เคยได้รับปิติสุขจากฌานสมาธิ เป็นเหตุให้พระอาจารย์สุวรรณสิริธโรตั้งใจที่จะออกธุดงค์เพื่อหาความวิเวกในป่าเขาและหุบเหว จากนั้นก็ออกธุดงค์ตามหาพุทโธ หลังจากออกพรรษา พระอาจารย์สุบรรณออกธุดงค์อย่างเด็ดเดี่ยว เพราะอยากจิตสงบนั่นเอง โดยการทุเดินธุดงค์ครั้งนี้ก็มาทางภาคเหนือแถบลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงดาว โดยการธุดงค์ครั้งนี้ได้นำคติธรรมของหลวงปู่คำดีประภาโสมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ คือการเอาสติอย่างเดียว จิตจะสงบหรือไม่ก็ช่างการธุดงค์ก็เดินไปตามป่าเขาไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักทำสมาธิภาวนา หายเหนื่อยก็เดินต่อ พอเห็นหมู่บ้านชาวเขาชาวโม้งก็ปักกรดพักพอจะได้บิณฑบาตตอนเช้า ในระหว่างเดินธุดงค์ในครั้งนี้นั้น เมื่อไปถึงเขตที่มีครูบาอาจารย์พอที่จะปรึกษา และขอคำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติ พระอาจารย์สุบรรณจะเข้าไปกราบและขอคำแนะนำอยู่เสมอ และจะพักอยู่ด้วยทีละ7 วันบ้าง15 วันบ้าง ครูบาอาจารย์ที่ได้ไปกราบขอคำแนะนำก็มีอยู่หลายองค์ อย่างเช่น หลวงปู่บุญจันทร์จันทวโรวัดถ้ำผาพึ่งจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ขานฐานวโรวัดบ้านเหล่าจังหวัดเชียงราย พอถึงเวลาใกล้จะเข้าพรรษาพระอาจารย์สุบรรณก็เดินธุดงค์ลงมาทางอีสาน เพื่อจำพรรษาที่วัดป่าบ้านสำโรงเพื่ออุปถากครูบาอาจารย์ มาในพรรษาที่3คือปีพ.ศ. 2530 หลังจากออกพรรษา พระอาจารย์สุบรรณก็ธุดงค์มาถึงถ้ำช้างเผือกอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญ เพราะมีถ้ำเล็กๆน่าจะทำให้ภาวนาได้ดี เพราะอยากให้จิตสงบ ประกอบกับต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอ เพราะว่าในถ้ำนั้นเป็นถ้ำลึก ในถ้ำมีงูเยอะ โดยเฉพาะงูจงอาง ทำให้ต้องมีสติตลอดเวลา พระอาจารย์สุบรรณท่านเล่าว่ารู้สึกกลัวเหมือนกัน แต่ความอยากจะเห็นจิตสงบ จึงลงไปอยู่ แล้วภาวนาพุทโธอย่างเดียว คราวนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ท่านพระอาจารย์สุบรรณใช้กระดูกแขวนคอเป็นเครื่องแก้จิต เรื่องมีอยู่ว่า การภาวนาในสถานที่แห่งนี้ในจิตใจของพระอาจารย์สุบรรณมีความสงบดี แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้จิตของท่านต้องพบกับความวุ่นวาย เพราะวันหนึ่งที่ท่านออกบิณฑบาตตอนเช้านั้น ท่านได้ไปพบผู้หญิงชาวบ้านที่มารอใส่บาตร การแต่งตัวของเธอนั้นไม่ค่อยเรียบร้อยเอาซะเลย ทำให้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น เมื่อพระอาจารย์สุบรรณไปพบเห็นเข้าเท่านั้นท่านเล่าว่า จิตที่เคยบำเพ็ญจนได้รับความสงบมานั้น มันเหมือนกับฟ้าถล่มทลายลงมา เกิดกิเลสราคะตัณหาอย่างรุนแรงแก้ไขก็ไม่ได้ แม้เวลาฉันอาหารหรือแม้แต่ขณะที่นั่งภาวนาหลับตาลงก็ไปเห็นแต่สิ่งเหล่านั้น ท่านก็นึกคิดว่าโอ้ ตายเสียแล้วเราอุตส่าห์เพียรพยายามบำเพ็ญมาตั้ง3 ปี จะต้องหมดไปเพราะสิ่งนี้หรือ จึงคิดหาอุบายแก้จิตของตัวเอง ประกอบกับในถ้ำนั้นมีห้องโถงอยู่ข้างใน ห้องนั้นก็มีกองกระดูกและเครื่องใช้เก่าของคนสมัยโบราณอยู่เป็นอันมาก ท่านจึงเก็บเอากระดูกเหล่านั้นมามัดรวมกันเข้าด้วยกัน ใช้ด้ายสายสิญจน์ทำเป็นปล้องๆแล้วเอามาแขวนคอไว้แล้วตั้งใจว่า ถ้าจิตยังไม่คลายจากสิ่งข้างนอกที่เห็น จะไม่ยอมถอดกระดูกออกจากคอ และจะไม่ฉันข้าว งดการออกบิณฑบาต บอกหมู่เพื่อนไว้ว่า ไม่ไปบิณฑบาต หมู่พระที่ภาวนาด้วยกันก็รู้จัก เพราะว่าพระอาจารย์สุบรรณท่านอดข้าวภาวนาอยู่เป็นประจำครั้งละ7 วันบ้าง15 วันบ้าง จากนั้นท่านก็บำเพ็ญไปตามปกติ ถึงเวลาที่ต้องออกมาทำข้อวัดกิจวัตรเช่นตักน้ำกวาดถูศาลา ก็ถอดออก หากเข้าไปภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิแม้แต่เวลานอน ซึ่งท่านนอนเพียงวันละไม่เกิน30 นาที ท่านก็ไม่ถอดกระดูกออกจากคอ ทำอย่างนั้นอยู่จน7 วัน พอวันที่7ปรากฏว่าจิตท่านรวมลงเป็นสมาธิได้ ท่านเล่าว่าเห็นแต่กองกระดูกเต็มไปหมด เดินไปไหนมีแต่กระดูก เพราะจิตท่านพิจารณาแต่กระดูกอย่างเดียว เมื่อจิตรวมลงก็ได้เสวยปิติ ทำให้จิตค่อยคลายจากราคะตัณหา ท่านเล่าว่าการแก้ไขจิตตนเองนั้น ตัวเองจะต้องหาอุบายแก้จิตเจ้าของเสียก่อน ถ้าหากแก้ไขไม่ได้จริงๆจึงค่อยไปให้ครูบาอาจารย์แก้ไขให้ คราวนี้ก็ ถึงตอนตั้งสัจจะอธิษฐาน ในสถานที่แห่งนี้นี่พระอาจารย์สุบรรณได้เสี่ยงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหากมีวาสนาบารมีที่จะได้บวชในพระศาสนาต่อไป ขอให้มีนิมิตที่ดีให้เห็น และหากต้องสึกไปครองเพศฆราวาสก็ให้มีนิมิตร้ายให้เห็นเช่นกัน ภายใน3 วัน นับจากตั้งจิตอธิษฐาน หลังจากนั้นพระอาจารย์สุบรรณก็กำหนดสติภาวนาพุทโธต่อไปโดยไม่ได้มีกังวล วันที่หนึ่ง นิมิตได้พระธาตุ เป็นฟันของหลวงปู่แหวนสุจินโน พระอาจารย์สุบรรณเล่าว่าพอกำหนดพุทโธลงที่จิตสักครู่ปรากฏว่า จิตพุ่งไปยังสถานที่กำลังเผาศพหลวงปู่แหวน ในสถานที่นั้นมีคนมากมาย ท่านก็เดินฝ่าเข้าไป ผู้คนก็แหวกทางออกให้ท่านเดินผ่านไป พอท่านเดินไปเห็นทหารยืนกั้นไม่ให้ผู้คนผ่านเข้าไปในบริเวณกองฟอนที่เผาศพหลวงปู่แหวน แต่พอท่านมาถึงทหารเหล่านั้นก็ปล่อยให้ท่านผ่านเข้าไป ท่านเดินไปถึงกองฟอนเผาศพหลวงปู่แหวน แล้วท่านก็ยื่นมือขวาออกมา แล้วแบมือ ปรากฏว่า ฟันของหลวงปู่แหวนมีลักษณะสีเขียวมรกตลอยพุ่งมายังมือที่ท่านแบอยู่รู้สึกเย็นเหมือนน้ำแข็ง แล้วท่านก็กำไว้จากนั้นก็รู้สึกว่า จิตท่านพุ่งกลับมายังถ้ำที่ท่านภาวนาอยู่ ความรู้สึกในตอนนั้นนะท่านรู้สึกดีใจมากที่ได้พระธาตุของหลวงปู่แหวน พอรู้สึกตัวท่านแบมือออกปรากฏว่าไม่มีอะไรในมือท่าน แต่ท่านไม่ได้กังวลอะไรยังคงดำเนินกิจของท่านต่อไป พอถึงวันที่สอง ก็นิมิต ได้กราบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วันที่สองนี่ท่านภาวนาจนจิตวูบลง พบว่าตัวเองไปอยู่ที่แห่งหนึ่งกำลังกวาดตาดอยู่บริเวณนั้นมีศาลาอยู่กลางทุ่ง พระอาจารย์ก็ได้กวาดตาดไปเรื่อยๆจนพบพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังกวาดตาดอยู่เช่นกัน จึงได้เงยหน้ามองว่าเป็นใคร ปรากฏว่าเป็นหลวงปู่มั่น เลยวางตาดลงแล้วกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นยิ้มให้ท่าน พระอาจารย์สุบรรณรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้พบหลวงปู่มั่น จากนั้นจิตก็แวบกลับมาและรู้สึกตัว พอถึงวันที่สาม นิมิตเห็นพระประธานยิ้มให้ วันที่สามนั้นท่านภาวนาอยู่ในถ้ำ แต่ว่ารู้สึกร้อนรน และหงุดหงิดอย่างมากไม่เคยเป็นมาก่อน ทำอย่างไรก็ไม่หายเดินจงกรมก็แล้วนั่งภาวนาก็แล้วพิจารณาอะไรก็แล้ว จึงได้ขึ้นจากถ้ำ ขึ้นมาก็ไม่รู้จะไปไหน พระอาจารย์สุบรรณ จึงได้เดินขึ้นไปยังถ้ำใหญ่ที่มีพระประธานอยู่ เพื่อที่จะกราบพระประธาน พอกราบพระครั้งแรกแล้วมองไปที่พระประธาน ปรากฏว่าเห็นพระประธานยิ้มให้ท่าน กราบครั้งที่สองมองไปอีกก็ยังยิ้มให้อีก พระอาจารย์ตกใจอย่างมาก เพราะการยิ้มของพระประธานในที่นั้นเป็นการยิ้มที่ไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป เปรียบได้ว่าถ้าเป็นมนุษย์ยิ้มคงเห็นฟันชัดเจน รู้สึกผิดแปลกอย่างมาก คิดว่าตัวเองน่าจะบ้าไปแล้ว ก็เลยลองหยิกตัวเอง ก็ยังรู้สึกเจ็บ ก็เลยพยายามหาเหตุผลว่าเพราะอะไร พระพุทธรูปจึงยิ้มให้ท่านเช่นนี้ แต่ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ ก็เลยลงมาที่ถ้ำนั่งหาเหตุผล แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุอันใด จึงปล่อยผ่านไป จนถึงเวลาทำวัดสวดมนต์ ขณะที่จุดเทียนธูปก็เลยนึกถึงการตั้งสัจจะอธิษฐานเมื่อ3 วันที่ผ่านมา และได้พิจารณาถึงนิมิตที่เกิดขึ้นทั้ง3 วัน ทำให้จิตรู้สึกปลอดโปร่งว่า เป็นนิมิตที่ดีว่าจะได้บวชในพระพุทธศาสนาต่อไป พระอาจารย์สุบรรณเลยตั้งสัจจะอธิษฐานต่อไปว่าจะบวชตลอดชีวิต ปรากฏว่ามีลมพัดวูบเข้ามา และมีเสียงมาทักไม่ให้ตั้งสัจจะดังกล่าว แต่ท่านพระอาจารย์สุบรรณท่านไม่ได้กลับความตั้งใจ และก็ยืนยันจะบวชไม่สึก พระอาจารย์สุบรรณเล่าว่า เวลาเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและเจอทุกข์ในขณะเดินธุดงค์ เมื่อนึกถึงสัจจะอธิษฐานของตนเอง ก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาไม่ท้อแท้ ทีนี้ก็ถึงพรรษาที่3คือปีพ.ศ. 2530 เดินธุดงค์จนใจขาดตายในขณะยืน พระอาจารย์สุบรรณสิริธโรท่านเล่าประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับการเดินธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆนั้น มันเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสบางวันต้องเดินทั้งคืน ไม่ได้พัก มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเดินธุดงค์จากจังหวัดน่าน จะไปจังหวัดพิษณุโลก ขณะนั้นอยู่ในเขตกิ่งอำเภอบ้านโคก ท่านกำลังเดินขึ้นภู ร่างกายนี่เหนื่อยมากเพราะแดดร้อนจัด เหงื่อก็ออกมาก อีกทั้งน้ำในกระติกก็หมด มันเหนื่อยจนใจจะขาด ได้ยินแต่เสียงดังวิววิว ท่านคิดว่าคงตายแน่แล้ว เพราะลมมันแน่นขึ้นหนุนขึ้นมาที่หัวใจ และมันสั่นเหมือนใจจะขาด ท่านเลยกำหนดว่า เอาถ้ามันจะตายจริงๆแล้วก็ขอตายอย่างมีสติสัมปชัญญะ ท่านยืนสะพายกลดและบาตรกำหนดสติเอาแต่ผู้รู้อย่างเดียว ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับว่า ขามันค่อยๆหายไป บาตรและย่ามหนักๆที่สะพายอยู่ก็เบา และสุดท้ายก็มีเสียงดังกรับที่หัวใจ ท่านเอาสติอยู่กับผู้รู้อย่างเดียว ใจท่านขาดลงตรงนั้น ท่านยืนตรงนั้นตั้งแต่3 โมงเช้ามารู้สึกตัวอีกครั้งตอนบ่าย3 โมง พอรู้สึกตัวท่านกำหนดดูว่ายืนอยู่อย่างไร และพอท่านก้าวเท้าออกเท่านั้นจิตผู้รู้ที่อยู่นิ่งๆมันแตกออกเป็นเปราะ แตกออกเป็นเปราะ ดังกังวานขึ้นมาเป็นธรรมว่า นี่แหละ ธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนไว้มันมีอยู่ แต่สัตว์ทั้งหลายที่มาเกิดแก่เจ็บตาย เพราะมันหลง ถ้าเราไม่อยากมาเกิดแก่เจ็บตายอีกให้ฝึกสติสัมปชัญญะ ท่านว่ามันแตกออก ผุดออกเป็นบทเป็นบาท มันไม่ได้ดังขึ้นที่ไหน มันดังจากใจดวงนี้ ท่านก้าวไปน้ำตาท่านไหลออกมาด้วยความปิติ มโนบุพพังขมาธรรมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ